ขั้นตอนแรกนะคะนำฟิวเจอร์บอร์ดมาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตามขนาดที่เราต้องการ จากนั้นก็วางรูปแบบการจัดตำแหน่งวางกล่องตัวเลข โดยวัดให้เหมาะสมกับฟิวเจอร์บอร์ดที่เราตัดไว้ค่ะ จากนั้นนำกระดาษแข็งมาตัดเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพื่อทำเป็นกล่องตัวเลข วิธีการแบ่งกระดาษเป็น4ช่องที่ขนาดเท่าๆกัน โดยให้ทำ2ขนาดที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะคะ หลังจากตัดกระดาษแข็งได้แล้ว นำกระดาษมาลองพับเป็นรูปกล่องดูนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปทรงกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ นำกระดาษแข็งที่ตัดเป็นกล่องทั้งสองขนาด พับเป็นกล่องติดกาวสองหน้าให้เรียบร้อย แบบนี้นะคะ ก็จะได้กล่องตัวเลข2ขนาดที่สามารถสอดกันได้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งหมดขนาดละ10ชิ้นค่ะ จากนั้นนะคะนำกระดาษสติกเกอร์สีมาตัดตามขนาดของกล่องตัวเลข โดยอาจให้มีขนาดที่เล็กกว่าได้เล็กน้อย เพื่อนำมาติดตกแต่งเพิ่มสีสันให้กับกล่องตัวเลขนั่นเอง โดยอาจติดสติกเกอร์สีที่แตกต่างกันเพื่อความสวยงาม ทำทั้งสองขนาดเลยนะคะ ติดสติกเกอร์สีแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะนำสติกเกอร์ตัวเลขมาติดที่กล่องกระดาษที่พับไว้ โดยให้กล่องขนาดใหญ่ติดตัวเลข 1 ถึง 10 จากนั้นนำสติกเกอร์สีมาตัดเป็นรูปวงกลมเล็กๆ ติดตามจำนวนของกล่องตัวเลขบนกล่องค่ะ ส่วนกล่องขนาดเล็กแบ่งออกเป็น2ฝั่ง โดยฝั่งทางด้านซ้ายให้ติดตัวเลขที่อยู่ลำดับก่อนหน้าของตัวเลขบนกล่องใหญ่ และฝั่งทางด้านขวาให้ติดตัวเลขที่อยู่ลำดับถัดไปของตัวเลขบนกล่องใหญ่ค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้ง10จำนวนเลยนะคะ อย่าลืมติดสติกเกอร์วงกลม เพื่อให้เด็กๆได้นับจำนวนของตัวเลขด้วยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการประกอบกล่องตัวเลขเข้าด้วยกันค่ะ นำคัตเตอร์มาเจาะรูตรงกลางกล่อง ทั้งสองขนาดเลยนะคะ สอดกล่องตัวเลขที่คู่กันเข้าด้วยกัน แล้วก็นำเชือกมาร้อยค่ะ แบบนี้นะคะ มัดปมเชือกด้านในก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถดึงดูได้ว่าเวลาเลื่อนกล่องเล็กแล้วเนี่ย ตัวเลขเลื่อนออกมาอีกฝั่งหนึ่งพอดีหรือไม่ค่ะ แบบนี้นะคะ เมื่อได้ระยะแล้ว เราก็มัดปมด้านนอกให้แน่นเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ประกอบกล่องตัวเลขเข้ากับฟิวเจอร์บอร์ด โดยเรียงลำดับการติดจากลำดับ 1 ถึง 10 และก็ตกแต่งสื่อให้สวยงามเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สื่อตัวเลขซ่อนแอบ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพามารู้จักกับจำนวนตัวเลขและลำดับขั้นของตัวเลข ในสื่อที่มีชื่อว่าตัวเลขซ่อนแอบ ดูดูให้ดี มีอะไรให้ดู ใครไม่ใช่พวกเราไม่ใช่พวกเรา เราไม่ให้ดู แต่วันนี้คุณครูมีสื่ออะไรมาให้ดู เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ชึบ สื่อชนิดนี้มีชื่อว่า ตัวเลขซ่อนแอบนี่เอง อันดับแรก เราจะมานับจำนวนตัวเลขกันก่อน โดยนับจากจุดวงกลมสีฟ้าตรงนี้นะคะ มาเริ่มที่กล่องแรกกันเลย จำนวน 1 คือตัวเลข 1 จำนวน 1 2 คือตัวเลข 2 จำนวน 1 2 3 คือตัวเลข 3 นับแบบนี้ไปจนถึงตัวเลข 10 เลยนะคะเด็กๆ ผู้ปกครองช่วยมองด้วยนะคะว่าเด็กๆทำตามจุดที่คุณครูชี้หรือไม่ หากเด็กๆไม่ทำให้ผู้ปกครองใช้การกระตุ้นเตือน เช่น การเรียกชื่อหรือว่าการสะกิดแขนเบาๆ เพื่อดึงความสนใจกลับมานะคะ เด็กๆ คะ เมื่อรู้จำนวนตัวเลขแล้ว ต่อไปมาช่วยคุณครูหาตัวเลขที่คุณครูกำลังจะบอกต่อไปนี้นะคะ เลข 4 อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ นับ 1 2 3 4 ตัวเลข 4 อีกหนึ่งเลขนะคะ เลข 5 อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 เลข 5 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไป คุณครูจะอธิบายลำดับขั้นของตัวเลขให้เด็กๆฟังนะคะ ตัวเลข 1 อยู่หลังตัวเลข 0 แต่ อยู่ก่อน ตัวเลข 2 ตัวเลข 2 อยู่หลัง ตัวเลข 1 แต่ อยู่ก่อน ตัวเลข 3 ตัวเลข 3 อยู่หลัง ตัวเลข 2 แต่ อยู่ก่อน ตัวเลข 4 ค่ะ ไหน ใครอยากเปิดกล่องตัวเลขซ่อนแอบบ้างเอ่ย เรามาช่วยกันนะคะเด็กๆ เลขอะไรดีคะ เลข 5 ใช่ไหมเอ่ย เลข 5 อะไรอยู่ก่อนเลข 5 คะเด็กๆ ชึบ เลข 4 นี่เอง เก็บเข้าไปก่อนนะคะ ต่อไป เลขอะไรอยู่หลังเลข 5 คะเด็กๆ ชึบ เลข 6 นี่เองค่ะ เลขต่อไปนะคะ เลขไหนดีคะเด็กๆ เลข 6 ดีไหมคะ เลข 6 นะคะ อะไรที่อยู่ก่อนเลข 6 คะเด็กๆ ชึบ เลข 5 นี่เองค่ะ เก็บเข้าไปก่อนนะคะ ต่อไป อะไรที่อยู่หลังเลข 6 คะเด็กๆ ชึบ เลข 7 นี่เอง เก็บเข้าไปก่อนนะคะ ต่อไปเรามาสรุปไปด้วยกันตั้งแต่ตัวเลขจำนวนลำดับเลขกันเลยค่ะ จำนวน 1 ตัวเลข 1 เลข 1 อยู่หลังเลข 0 แต่เลข 1 อยู่ก่อนเลข 2 จำนวน 1 2 ตัวเลข 2 เลข 2 อยู่หลังเลข 1 แต่เลข 2 อยู่ก่อนเลข 3 จำนวน 1 2 3 ตัวเลข 3 เลข 3 อยู่หลังเลข 2 แต่เลข 3 อยู่ก่อนเลข 4 เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสื่อตัวเลขซ่อนแอบ ถ้าชื่นชอบและมีประโยชน์ สามารถทำตามและนำมาใช้กันได้เลยนะคะ การทำให้เด็กๆเกิดการเรียนรู้ จะต้องมีการสอนเน้นย้ำซ้ำทวน จนเด็กๆเกิดความเข้าใจ แต่อย่าลืมทำให้บรรยากาศในชั้นเรียนมีความสุขไปด้วยนะคะ ขอบคุณผู้ปกครอง เด็กๆที่น่ารักทุกคนให้เกียรติรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ